มาดูกันที่มุมของทางสภาอุตสาหกรรมภาคใต้นะคะว่าวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะกระทบอย่างไรทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วก็แรงงานเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกันนะคะกับทางคุณอดิศรตันเองชวนประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ผ่านในช่วงของเกาะติดวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ภาคใต้ค่ะ อดิศรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอดิศรคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ คือก่อนอื่นอยากให้ช่วยอธิบายพื้นฐานนะคะของอุตสาหกรรมภาคใต้ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เอ่อเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคใต้โดยรวม หรือแม้แต่ที่เกิดเหตุก็คือที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเอ่อเงินลงทุนรายได้การจ้างงานหรือว่าอุตสาหกรรมที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับก็ภาคอุตสาหกรรมในภาคใต้นะครับก็เราทราบกันอยู่นะครับว่าอุตสาหกรรมหลักๆก็มียางพารานะครับแล้วก็อุตสาหกรรมปาล์มน้ำมัน แล้วก็อาหารทะเลแช่แข็งแล้วก็อุตสาหกรรมผลไม้ แล้วก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยวฉะนั้นในส่วนอุตสาหกรรมยางพาราก็เป็นที่ทราบอยู่นะครับว่าวันนี้เรากระทบกับเนื่องจากเกิดภาวะน้ำท่วมนะครับในพื้นที่เนี่ยแน่นอนนะครับส่งผล ต่อภาคอุตสาหกรรมยางพาราวันนี้ยางพาราของเราเป็น พืชอุตสาหกรรมหลักในภาคใต้นะครับที่มีการส่งออกอยู่ประมาณ ปีหนึ่งก็ประมาณ สี่จุดหนึ่ง สอง ล้านตันนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เป็นปาล์มน้ำมันนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบนะครับซึ่งปีหนึ่งเราก็ส่งออกไปประมาณ ห้าจุดหก ล้านตันนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมแช่แข็งนะครับซึ่งมีพื้นที่สำคัญที่ที่ผลิตอยู่ในจังหวัดสงขลาจะเป็นส่วนใหญ่ทะเลแช่แข็งนะครับซึ่งก็ได้รับผลกระทบ โดยรวม ก็ประมาณตอนนี้โรงงานที่เราเซ็กนะครับในโรงงานในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราเราติดตามตัวเลขนะครับทั้งหมดที่สงขลานี่เจ็ดร้อยสิบห้า แห่งนะครับส่วนในภาคของสมาชิกเองทั้งหมดเนี่ยหกร้อย สิบห้าแห่งนะครับทั้งทั้งภาคใต้นะครับที่ได้รับผลกระทบในภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นการจ้างงานเนี่ยนะครับเราสำรวจพบเนี่ยนะครับว่าเบื้องต้นนะครับตอนนี้เรามี ผลกระทบต่อผู้ที่ ใช้แรงงานแล้วก็ผู้ที่ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเกษตรนะครับหรือพี่น้องเกษตรกรด้วยเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านรายนะครับหรือว่าหนึ่งล้านห้าแสนรายนะครับที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับทั้งในภาคเกษตรและภาคการผลิตนะครับ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นตัวเลขของเราในภาคอุตสาหกรรมเมื่อ พี วี สามเนี่ยนะครับซึ่งทางทางสำนักงาน ธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้เนี่ยก็ได้ตัวเลขว่าเราภาคอุตสาหกรรมในการผลิตเนี่ยชะลอตัวแล้วก็อดตัวหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในใน
ค่ะ
คิว สี่ เนี่ยนะครับเราคิดว่าส่งผลกระทบหนักเพราะฉะนั้นปีนี้ในภาคอุตสาหกรรมของเรานะครับน่าจะได้รับผลกระทบแล้วก็การส่งออกส่งออกเนี่ยลดลงนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งเราประเมินมูลค่าความเสียหายอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับในเวลานี้นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ประมาณการจากภาคอุตสาหกรรมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในมุมของผู้ประกอบการเองค่ะ ตอนนี้ถ้าดูจากเบื้องต้นแล้วครับมีความเสียหายมากน้อยอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับทั้งทั้งหมดเราสำรวจในจังหวัดสงขลามีมีทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบห้าแห่งนะครับภาคอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ ในจังหวัดสตูลนะครับเรามีความเสียหายประมาณเจ็ดอำเภอนะครับพื้นที่น้ำท่วมมีความเสียหายประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็จังหวัดพัทลุงเนี่ยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่เกษตรประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่นะครับซึ่งก็มีผลกระทบในภาคอุตสาหกรรมเกษตรและก็อุตสาหกรรมปศุสัตว์ด้วยนะครับซึ่งตัวเลขคร่าวๆเนี่ยเรา มีข้อมูลอยู่ประมาณ รวมโดยรวมนะครับเราคำนวณจากตัวเลขที่ ที่ได้ติดตามเมื่อวานนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขที่ ยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราประเมินทั้งหมดเนี่ยภาค ส่งผลกระทบต่อภาค เศรษฐกิจโดยรวมประมาณเกือบ สองหมื่น ล้านนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือตัวเลขที่เราประเมินจากภาคอุตสาหกรรมและภาคการผลิตทั้งหมดครับ
อืม อืมค่ะแต่เมื่อสักครู่จริงๆคุณอดิศรบอกว่ามีภาคเกษตรด้วยเรามีประเมินตัวเลขภาคการเกษตรเพิ่มเติมจากส่วนนี้ด้วยไหมคะ
เราประเมินรวมอยู่ใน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 ตรงนี้เลยครับเพราะจริงๆภาคใต้เนี่ยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะต่อเนื่องจากอุตสาหกรรมเกษตรนะครับเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าเป็นยางพาราหรือปาล์มน้ำมันหรือว่า
อ๋อโอเค ค่ะ อืม
ผลไม้แล้วก็อาหารทะเลแช่แข็งนะครับครับผม
ค่ะทีนี้
ค่ะ
ถ้าเราดูในภาคของเอ่อมาตรการของภาครัฐที่เริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะจริงๆคุณอดิศรมองว่าเอ่อเพียงพอไหมแล้วก็จะสามารถกลับมาฟื้นฟูสถานการณ์ของภาคผลิตภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรได้เร็วช้าแค่ไหนคะ
จริงๆมาตรการที่ภาครัฐออกมาก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เร่งด่วนและก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมการผลิตภาคการลงทุนหรือว่า อุตสาหกรรมเกษตรในภาคใต้เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อปีหกเจ็ดแล้วก็หรือว่าในไตรมาส สองถึงสามที่ผ่านมานะครับเราชะลอตัวทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วมอีกซ้ำเติมเข้ามาเนี่ยนะครับการช่วยเหลือของภาครัฐเนี่ยอาจจะเยียวยาได้แต่ไม่ไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้การเจริญเติบโตหรือว่าให้ให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้เร็วเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ ค่อนข้างจะช้ามากนะครับ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ ในฐานะของตัวแทนภาคอุตสาหกรรมภาคใต้เองค่ะ อยากจะมีข้อเสนอถึงรัฐบาล หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะออกมาตรการที่นอกเหนือจากเยียวยานอกเหนือจากฟื้นฟูหรือว่ากระตุ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆทางทางสภาการแพทย์ไทยของเรานะครับเราก็อยากจะให้ให้ช่วยเหลือสักห้ามาตรการนะครับคือหนึ่งด้านการเงินนะครับคือต้องพักชำระ เงินต้นและดอกเบี้ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบสองเดือนนะครับลดเงินประมาณเงินดาวนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นพวกดอกเบี้ยลดลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นานสิบสองเดือนนะครับ อันนี้ก็คือเงินกู้ซ่อมแซมบ้านและสถานประกอบการเนี่ย นะครับควรจะลดดอกเบี้ย อย่างนี้อย่างน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็เราต้องการที่จะให้
ค่ะ
เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อหมุนเวียนในฟื้นฟูกิจการจากสถาบันการเงินของรัฐนะครับแล้วก็ส่วนค่าสาธารณูปโภคเนี่ย ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยเป็นประกอบการ เอส เอ็ม อี ประจำเดือน พฤศจิกาถึงมกราคมหกแปดนี้นะครับข้อเสนอแนะยกเว้นการเก็บ ค่าน้ำประปาค่าบริการทั่วไปสำหรับที่อยู่อาศัยและสถานประกอบการของ เอส เอ็ม อี ประจำเดือนพฤศจิกา นะครับและมกรานี้นะครับแล้วก็ด้านภาษีเนี่ยเราต้องการให้สิทธิประโยชน์การส่งเสริมการลงทุนและผ่อนผันเงื่อนไขต่างๆเครื่องจักรและวัตถุดิบสามารถย้ายออกจากโรงงานไปยังสถานที่อื่น หรือส่งออกกรณีฉุกเฉินได้โดยขออนุญาตจากสำนักงาน บี โอ ไอ สามารถทำได้ภายหลัง นะครับแล้วก็สิทธิยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับเครื่องจักรที่นำเข้าเพื่อทดแทนเครื่องจักรที่เสียหายนะครับในครั้งนี้และยกเว้นการนำเข้าวัตถุดิบตามมาตรา สามสิบหก ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย แล้วก็ขอให้ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีมาตรการยกเว้นการเก็บภาษีกับผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบในบางรายครับอันนี้คือข้อเสนอแนะนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆพอดูจากที่คุณอดิศรเล่าเมื่อสักครู่หลายมาตรการทางด้านภาครัฐก็ประกาศออกมาแล้วเหมือนกันนะคะเช่นยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรทดแทนนะคะเอ่อเรื่องของพักชำระหนี้เงินต้นให้กับโรงงานนะคะแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบหรือว่าอีกหลายมาตรการทีเดียวจริงๆถ้ามองแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเออก็พอมีบ้างแล้วนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนเอ่อพูดถึงวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการเยียวยาอย่างเดียวค่ะแต่เป็นการป้องกันค่ะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆขึ้นอีกในอนาคตเนี่ยนะคะไม่ว่าจะปีหน้าหรือว่าปีไหนก็ตามในเชิงนโยบายนะคะในเชิงโครงสร้างเองภาคเอกชนมองว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำนะคะหรือแม้จะทำร่วมกันนะคะคืออาจจะไม่ใช่หน้าที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะคือทำอะไรบ้างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกเพราะว่าความเสียหายมหาศาลทีเดียวทั้งมูลค่าแล้วก็ในแง่ของชีวิตแล้วก็จิตใจของประชากรด้วยเนี่ยค่ะ
ครับจริงๆในในทางภาคเอกชนนะครับซึ่งโดยเฉพาะในนามกรอนะครับซึ่งตอนนี้เราก็คุยกันทุกครั้งในการทำแผนของยุทธศาสตร์ของภาคใต้สิ่งสำคัญในด้านนโยบายของรัฐวันนี้ก็คือการที่จะต้อง เร่งดำเนินการนะครับโดยเฉพาะนโยบายระยะยาว
อืม
ที่จำเป็นในการที่จะใช้งบประมาณในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยทุกจังหวัดนะครับทุกปีปีที่แล้วก็ท่วมไม่ว่าจะเป็นสามจังหวัดชายแดนใต้และก็สงขลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าวันนี้นะครับมาตรการแรกเลยเนี่ยที่รัฐจะต้องวางแผน ระยะยาวก็คือวางแผนการเตรียมการที่ชัดเจนข้อมูลนะครับที่จะต้องสื่อสารเมื่อมี มรสุมเข้ามาในทางภาคใต้โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาทุกปีนะครับจะมีฝนตกหนักเพราะฉะนั้นตรงนี้นะข้อมูลการเตรียมการของภาครัฐเนี่ยเราต้องเราต้องมีการเตรียมการล่วงหน้านะครับมีการเตือนแล้วก็มีการคาดการณ์ข้อมูลที่แม่นยำขึ้นเพื่อการอพยพข้อที่สองก็คือว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการหามาตรการในการที่จะ ป้องกันนะครับในเรื่องของน้ำที่ไหลเข้ามาหรือว่าน้ำที่ท่วมเข้ามาในในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลนะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าระบบคลองระบบการระบายน้ำของทางภาคใต้เนี่ยนะครับผมคิดว่ายังยังไม่มีการบูรณาการที่ต่อเนื่องนะครับเพราะเราเราจะทำเฉพาะเวลามันเกิดเหตุการณ์แล้วรัฐก็จะ
อืม อืม อือหือ
สนับสนุนงบมาหลังจาก เหตุการณ์น้ำท่วมผ่านไปแล้วก็ทำการปรับปรุงซ่อมแซมแต่เราไม่ได้วางแผนระยะยาวเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้นะครับโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า
อืม
สิ่งต่างๆที่ทางรัฐต้องดำเนินการก็คืองบประมาณในการจัดการ เรื่องของน้ำน้ำหลากน้ำท่วมน้ำแล้งในภาคใต้ให้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
และจริงๆท่านประธานมองว่าสิ่งที่ทำให้ครั้งนี้มัน เหตุการณ์รุนแรงกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดจากอะไรหมายถึงว่าเรื่องของการส่งสัญญาณเตือนที่ไม่ตรงกับเหตุการณ์จริงเอ่อเรื่องของความประมาทหรือว่าเหตุการณ์น้ำฝนที่ต้องบอกว่ามากที่สุดในรอบนับร้อยปีด้วยหรือเปล่าทุกอย่างมันประกอบกันแต่ว่าจุดทริกเกอร์หลักๆนี่มันมันเกิดจากอะไรคะคุณอดิศร
คือจริงๆเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าปีที่แล้วว่าฝนตกประมาณเกือบสามร้อยมิลลิเมตรนะครับมิลลิลิตรแล้วปีนี้พอเราเห็นสภาพแบบนี้เนื่องจากว่าผมคิดว่าทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพวกเราเองก็เหมือนกันนะครับหรือท้องถิ่นก็เหมือนกันเราน่าจะประมาทไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
อืม อื ม
ถ้าเราเตรียมการล่วงหน้านิดหนึ่งเลยนะครับเราคิดว่าเราจะสามารถช่วยเหลือและแก้ไขได้มากกว่านี้เพราะปริมาณน้ำที่มันตกแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนนี่ก็เป็นที่ทราบได้แล้วว่า
อืม
มวลน้ำนี่จะมหาศาลถ้าตกติดต่อกันแบบนี้นะครับในพื้นที่ต่ำนี่ต้องเร่งดำเนินการนะครับโดยเฉพาะการสื่อสารของหน่วยงานภาครัฐหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเร็วให้ถึงประชาชน
อืมอืม ค่ะ
และที่สำคัญต้องเข้าถึงประชาชนบางทีประชาชนสื่อสารอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องไปเตือนต้องไป ไปคุยเพื่อที่จะให้เร่งดำเนินการในการอพยพนะครับสิ่งนี้กำลังเป็นเป็นเป็นข้อมูลหรือเป็นความที่ยังเราประมาทไปนะครับซึ่งทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาอย่างเหตุการณ์นี้ค่ะการสื่อสารของภาครัฐกับประชาชนเนี่ยเป็นช่องทางไหนคะโดยปกติแล้วมีไหมหรือยังไม่มีคะ
จริงๆช่องทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสื่อสารไปทางโซเชียลต่างๆซึ่งมันเป็นโซเชียลเหมือนที่บอกนะโซเชียลบางทีมันก็เป็นโซเชียลที่มันเชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างมันพูดกันไปแบบแบบทางโซเชียลเป็นสื่อนะครับแต่ว่าการสื่อสารที่ที่ตรงไปยังพื้นที่หรือตัวผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับผมคิดว่าหน่วยงานของภาครัฐที่อยู่ในท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยอยู่ในเรื่องของการบูรณาการการตัดสินใจมากกว่าการสั่งการของผู้ระดับสูงที่ต้องสั่งการให้ฝ่ายปฏิบัติเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างไรตรงนี้เป็นจุดจุดอ่อนครับ
อื ม อืมอืม ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณอดิศรสำหรับวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะส่งกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยค่ะสวัสดี
ครับ ครับ ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
คุณอดิศร ตังเองชวนนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ก็ชัดเจนนะคะว่าการเตรียมการแล้วก็สิ่งสำคัญที่พูดย้ำเสมอคือการสื่อสารนะคะที่ไม่มากพอแล้วก็ไม่มีศูนย์กลางหรือแม้แต่
ค่ะ อืม
message ที่เป็น single message เนาะคือ message เดียวที่ส่งไปให้ชัดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าตกลงสถานการณ์เป็นอย่างไรเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ติดตามจากโซเชียลมีเดียซึ่งก็มีทั้งข่าวจริงบ้างข่าวปลอมบ้างทำให้เกิดการตื่นตระหนกบ้างหรือว่าเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการเตรียมการข้อมูลสื่อสารนะคะแล้วก็มาตรการป้องกันสำหรับการวางแผนระยะยาวส่วนความเสียหายต้องบอกว่าหลายมิตินะคะโดยเฉพาะภาคเกษตรทั้งยางพาราปาล์มอาหารทะเลแช่แข็งบ้านเราเนี่ยก็ถือว่ามีมูลค่านะคะไม่น้อยทีเดียวรวมๆแล้วรวมกันก็อาจจะสูงถึงเกือบๆ สองหมื่น ล้านบาทสำหรับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะรวมถึงมาตรการภาครัฐนะคะที่ออกมาก็ถือว่าทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องตรงนะคะกับวัตถุประสงค์ที่ทางคุณอดิศรได้กล่าวไว้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการลดต้นลดดอกด้วยกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยมากกว่าเพื่อเป็นการช่วยของภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจด้วยนะคะฝากกด
อืม ค่ะ
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะคะ